ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกัน ทำใจให้ใสๆนะจ๊ะ ขอด้วยพระบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาด ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมจำเป็นรู้ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปได้คุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะได้มาค้ำคลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นบรรพชิตก็ขอให้ได้สร้างบารมีให้ได้ตลอดรอดฟัง จะได้มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้นมาขัดขวาง ในหนทางการสร้างบารมี ให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนา ปฏิบัติธรรมะขอให้ได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท จะเทศนาคไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาใดก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว เป็นใบเพื่อการสร้างบารมี ขอความปรารถนานี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้า ทุกทุกพระองค์ จงทุกประการเทอญ